ทุกคนและแล้วสิ่งที่เรารอคอยมานานแสนนานก็มาถึงนะคะวันนี้ตุ๊กตาดรีมมี่ดรีมก็มาส่งแล้วเย้อันนี้คือรุ่นแรกนะคะ เป็นรุ่น ที่เราซื้อมาก่อนหน้านี้พอเราเห็นน้องคนนี้แล้วเราก็ อยากได้ครบทุกคนก็เลยทำการพอ มาร์ค restock เราก็เลยสั่งแบบ ครบ7คนมาเลยนะคะเราจะมาแกะกัน คุณน้อง มาดูเพื่อนๆมาดูเพื่อนๆ คือสภาพกล่องอะแย่มากเพราะว่าวันนี้ฝนตกแล้วน้องก็มาแต่ไกลมากเราจะมา เปรียบเทียบกันนะคะระหว่างรุ่นนี้ที่เป็นรุ่นแรกกับรุ่นที่มา restock มีความแตกต่างอะไรกันยังไง น้องเด้อน่ารักมากเลยอะคือ ดูตัวเล็กกว่านะ ไอชัน ริกิ เจมิน น้องจีซอง มาคือ เฮ้ย ทุกคน เราจำไม่ได้อะอันนี้มาร์คอันนี้ไทชาน และน้องเจโน่ค่ะแฝด ไม่รู้ว่ามันตัวเล็กกว่า นี่ก็เป็นของแถม ทำไมมัน มีถุงเนี่ยเอามาลองลองนะมันก็เปียกน้ำนิดหน่อยเพราะวันนี้ฝนตก พวงกุญแจ เรากำลังสงสัยอะว่าทำไมเขาถึงแบบไม่ใส่ถุงมาแต่ว่าแยกออกมาเป็นตัวๆแล้วก็ลูกอมก็คือแปลว่าเราต้องแบบถ่ายรูปอะ อันนี้คือของแถมจากมาร์คเดี๋ยวเราจะมา เป็นใบเกิดน้องนะคะ ซึ่ง รุ่นแรกอะก็คือได้เหมือนกัน ทำไมได้เยอะจังอะ1 2 3 4 5 6 7โอเค7แล้วก็ได้เยอะกว่าแล้วก็จะเป็น ปิ้ง โพสต์อิทนะคะซึ่งอันแรกเราสั่งตัวเดียวก็เลยไม่ได้เดี๋ยวขอ ถ่ายรูปก่อนคืองงมากเลยจะไปเปรียบเทียบ ความแตกต่างระหว่าง รุ่นแรกกับรุ่น restock เนี่ยค่ะเราก็ขออาบน้ำให้น้องๆก่อน อาบมือตัวเองด้วย คือก่อนที่เราเปรียบเทียบตุ๊กตาเราไปหาของแถมของรุ่นแรกมาก่อน อันนี้มันไม่มีตัวโพสต์อิทของรุ่นแรกนะแต่ตัวใบเกิดอะก็คือไม่ได้มีความแตกต่าง ไม่แตกต่าง ใบเกิดไม่ได้มีความแตกต่าง ซึ่งอ่ะเราก็สลับกันเรียบร้อยไม่รู้ว่าอันไหนคือของล็อตแรกของล็อตสองแต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือพวงกุญแจ อันนี้คือของล็อตแรกที่เราได้ อันนี้คือของล็อตสอง สีมันซีดเนาะ ต้องทำไงอะ แล้วก็ เปลี่ยนเป็นโซ่แบบลูกไข่ปลาลูกไข่ปลาแต่ว่าอันล็อตแรกอะจะเป็นแบบห่วง เป็นห่วงแล้วก็สีเข้มกว่า มาเทียบกันที่ตุ๊กตาซึ่งเราจะมีแค่ของพี่เจโน่เท่านั้น เราจะมาลอง ซึ่งเรารู้สึกว่าทำไม เหมือนตัวเขาเล็กกว่า ว่าเขามีความนุ่มนิ่มเหมือนกันนะนุ่มนิ่มอ๋อตัวแน่นแน่นมาก แน่นแบบปักอะแต่อันเนี้ย ไม่ได้แน่นแบบกดลงไปเนี่ยคือแน่นอันเนี้ยไม่ได้รู้สึกแน่นขนาดนั้นมีความนุ่มนิ่ม เนื้อขนก็ ใกล้เคียงกัน นี่ ความยาวของห่วงไข่ปลา ก็แตกต่างกันนะ ตัวใหม่อะตัวรอบ restock อะ ตัวพวงกุญแจจะยาวกว่า รอบไม่ ทำไงให้เทียบกันได้เนี่ยนิ้วก็สั้น เนี่ยนะ สั้นกว่านิดนึงแต่มันก็ไม่ได้เป็นประเด็นหรอก มาที่หน้า สีทำไมอ่ะไม่ได้เล่นแล้วนะแต่น้องมีความคล้ำกว่ามาก โฟกัสยัง มาที่หน้า จริงๆอันนี้คือน้องดูสมส่วนน้อยกว่าล็อตแรกดูสมส่วนมากกว่า ตัวก็ดูเหมือนจะอ้วนกว่า แล้วก็ส่วนสูงก็ เล็กกว่านิดหน่อยนะคะขาดูค่ะ น้องขาค่อนข้างยาวค่ะ แต่ตอนนี้คือเขามีความ สมส่วนกว่า เดี๋ยวต้องเอียงนิดนึง ความนุ่มนิ่มก็คือเท่ากันหาง ก็เหมือนกัน มีพี่โน่สองคนเห็นไหมว่าแบบรูปทรงหัวเขาแบบแตกต่างกันแต่ลองเทียบพี่โน่กับ คนอื่นๆดูว่าความแน่นของเนื้อตุ๊กตาเท่ากัน แน่นอะแน่นแบบ แน่นปึก ก็รู้สึก ไม่รู้ว่าล็อตอื่นเป็นไหมอะ เนี่ยดูความสมส่วน คือดูขานะสองคนนี้สามารถอยู่ด้วยกันได้ นี่คือสิ่งที่เราอยากได้มากที่สุดตามหามาเนิ่นนาน น้องเลิก มีความ นุ่มนิ่มขนฟูฟัฟฟี่ น่ารักอะ น้องตัวแน่นมากจริงๆนะพี่โน่เนี่ยตัวไม่ค่อยแน่นแต่เราก็ชอบรุ่นนี้มากกว่านะ อันนี้คือพี่มา น่ารักจัง เรารู้สึกเขา ส่วนสูงอะมันเป็นที่ส่วนสูงเห็นไหมนะดูขนาดตัว บางนิด บางนิดเหมือนกัน ส่วนสูงนะคะเพราะเกิดทีหลังไงเขาเลยเตี้ยกว่า น้องอินจูน แก้มน้องแปลกๆปะ เหมือนแก้มน้องเขาแปลกๆนิดนึง น้องแค่มิ้นแน่นมาก เนี่ย แล้วไม่ใช่ เขาบอกว่ามีการแก้ mock up hair ค่ะเรารู้สึกว่า น้องจะมีความแบบไม่สมส่วนนิดหน่อย แล้วก็ตัวเล็กกว่ารุ่นแรก แล้วก็จบไปแล้วค่ะกับ Unbox ดรีมมี่ดรีมตุ๊กตาที่เราคอยนานมาก เพราะว่าสั่งไปตั้งแต่ประมาณเดือน 3 เดือน 4 เข้าสู่ปลายเดือน 8 นะคะ ก็ไม่รู้ว่ารอบหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ